สวัสดีครับ วันนี้พบกับแซมนะครับที่ศูนย์รถมือสองนะครับราชพฤกษ์อีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จากที่เป็นประเด็นในโซเชียลร้อนแรงมาเลยนะครับว่า ซื้อรถมือสองไม่ดีดอกเบี้ยแพง ซ่อมไม่คุ้ม ซื้อรถมือหนึ่งคุ้มกว่า คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามคำถามแบบประเภทนี้นะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นความคิดของคนที่ชอบรถป้ายแดงรถมือหนึ่งนะครับกับความคิดที่ชอบรถมือสองนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะพูดถึงรถมือหนึ่งรถมือสองก่อนนะครับ ว่ารถมือหนึ่งนะครับ ทุกคนรู้เลยครับว่ารถมือหนึ่งคือรถที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รถมือสองคือรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนหรือสามคนก็แล้วแต่ปีรถนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ คือข้อแรกนะครับ รถมือหนึ่ง ราคารถก็คือเป็นราคาเปิดตัวของเขา แล้วก็การที่ที่รถมือหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าพี่ได้ขับคนแรก แต่พี่ต้องทำใจเรื่องราคาเลยนะครับ เพราะว่าการที่พี่ซื้อรถมือหนึ่งนะครับ ณวันณวินาทีที่พี่ขับออกจากโชว์รูมนะครับ ราคารถพี่จะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อให้พี่เพิ่งซื้อรถมาได้แค่วันเดียว แต่พี่มาขายที่รถเต็นท์มือสองเต็นท์จะตีมือสองเลยนะครับ ส่วนข้อสอง รถมือสองดีกว่ายังไง สมมุตินะครับ พี่ไปซื้อรถป้ายแดง พี่กำเงินก้อนไป ประมาณแปดแสนถึงล้านหนึ่งแล้วแต่ ไปป้ายแดงพี่จะได้ประมาณอัลติสนะครับ แต่ถ้าพี่กำเงินก้อนนั้นไปซื้อรถมือสอง พี่จะได้ถึงแคมรี่ได้เลยได้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถมือสองราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่ารถป้ายแดงนะครับ และรถมือสองนะครับ ไม่มีแวตนะครับ จะเป็นแวตนอกนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเขาก็ยังนิยมรถมือสองมากเลยนะครับ เพราะบางคนเขาก็ ต้องการ save เรื่องราคานะครับ จะเป็นสนใจเป็นดูจะไปดูรถมือสองเป็นซะมากกว่า อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องดอกเบี้ยแพง ดอกเบี้ยมือสองแพงกับมือหนึ่งจริงไหม จริงครับ ผมบอกเลยว่าจริง แต่ ดอกเบี้ยรถมือสองนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ หรือบางที่นะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ดอกเบี้ยของเขา เริ่มต้น สองจุดเก้า ต่างกับมือหนึ่งไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งนะครับ เราดูจากในโฆษณาไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือหรือตามป้ายประกาศใหญ่ๆนะครับ ดอกเบี้ยที่เขาแจ้งมา หนึ่งจุดสี่เก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะแล้วแต่แล้วแต่สถาบันของแล้วแต่ยี่ห้อของรุ่นนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นของเขา แต่มือสองนะครับ จะมีดอกเบี้ยตายตัวถูกสุดอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ โดยดอกเบี้ยในที่นี้ผมจะพูดถึงดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีนะครับ ดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีสำหรับเขาจะแบ่งลูกค้ามาเป็นสองเกรดนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติดีกับลูกค้าที่ไม่มีประวัตินะครับ ลูกค้าที่มีประวัติดีของเขาคือ ลูกค้าที่มีการผ่อนสินเชื่อไม่ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อรถยนต์ หรือสินเชื่ออื่นๆนะครับทำการผ่อนมามากกว่า สิบสอง งวด หรือผ่อนมากกว่า หนึ่ง ปี ธนาคารเขาจะมองว่ากลุ่มคนกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นบุคคลที่มีความมีเป็นวินัยในการชำระในการชำระหนี้ ธนาคารเลยให้ดอกเบี้ยพิเศษได้ สมมุติเช่น ผมยืมตังค์พี่ ผมขอยืมพี่แปดแสน พี่ไปถามคนอื่น ถามคนอื่นที่เป็นนายทุนถามคนนายคนอื่นว่า ผมยืมตังค์พี่จริงไหมผมเคยขอยืมที่อื่นไหม ถ้าผมยืมถ้าผมผ่อนดีนะครับเขาจะมองว่าอ๋อน้องคนนี้เหรอ ยืม ยืมบ่อยด้วย อ้าวแล้วเขาจ่ายดีไหมโอ้ยคนเนี้ยจ่ายตรง ทุกวันที่ห้าแม่งจ่ายแล้ว อ่ะธนาคารก็จะมีความเชื่อมั่นว่าผมเป็นคนที่สามารถจ่ายชำระหนี้ได้ตรงต่อเวลานะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารเลยให้สิทธิพิเศษนะครับ ก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสี่ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า เจ็ด ปี สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ ดอกเบี้ยจะเพิ่มมาประมาณ อ่า จาก ถ้าให้คุ้มนะครับ ผ่อนให้คุ้มจริงๆควรผ่อน ห้า ปีนะไม่ก็ เจ็ด ปีนะครับ เพราะว่า จาก สี่ ปีไป ห้า ปีนะครับ ห่างกัน ยี่สิบ ตังค์ <coughs> แต่จาก ห้า ไป หก ปีนะครับ จาก สองจุดเก้าเก้า ไป สามจุดแปดเก้า ห่างกันอยู่ประมาณ เก้าสิบ ตังค์ ส่วน หก ไป เจ็ด นะครับ จะห่างกัน ยี่สิบ ตังค์ เพราะฉะนั้นเรทที่คุ้มที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ ก็คือ ห้า ปีกับ เจ็ด ปีนะครับ แต่เงื่อนไขลูกค้าที่ไม่มีเครดิต เหมือนเดิมครับ ผมยืมตังค์พี่ แปดแสน แต่พี่ไปถามนายทุนคนอื่น น้องคนนี้เคยยืมตังค์ไหม ไม่เคย ไม่เคยยืมเลย เอ้า แล้วมันจะจ่ายเปล่าวะ หนึ่ง พี่ต้องถามว่าพี่เข้าใจอย่างนี้ หนึ่งคือ พี่ไม่รู้จักผมว่าผมอยู่ที่ไหน ผมทำ พี่รู้แค่ว่าผมทำงานที่ไหน ผมอยู่ที่ไหนตามบัตรประชาชน แต่พี่ไม่รู้ว่านิสัยผมเป็นไง พี่รู้จากกระดาษข้อมูลต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ธนาคารจะไม่มีการการันตีเลยครับว่าผมจะจ่ายตรงไหม ในกรณีนี้ผมไม่มีเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารจะตั้งเรทดอกเบี้ยใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวต่างห่างจากดอกเบี้ยพิเศษนะครับ <coughs> ดอกเบี้ยที่ผมพูดนะครับ จะเหมือนเดิมครับ จะเป็นดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีนะครับ ดอกเบี้ย สี่ ปีของเขานะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ โดย ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยจะเพิ่มมาทุก ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สี่ ปี สามจุดเจ็ดห้า หก ห้า ปี สี่จุดศูนย์ศูนย์ หก ปี สี่จุดสองห้า เจ็ด ปี สี่จุดห้า นะครับ ดอกเบี้ยจะเพิ่มมาทุก ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ ถ้าพี่ทำการซื้อขายนะครับ พี่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าตัวพี่ไม่มีหลักประกันอะไรที่ทำให้ธนาคารเชื่อใจว่าพี่จะเป็นคนที่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตรงเวลานะครับ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยของพี่จะเป็นเท่านี้นะครับ ในดอกเบี้ยผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ ว่ามือหนึ่งถูกกับมือสองจริงครับ แต่มือสองถูกสุดกับมือสองคือ สองจุดห้าเก้า หรือ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ เรื่องดอกเบี้ยเราผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับ ซ่อมไม่จบ ซ่อมไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าซ่อม จริงไหม อ่ะ เรามาพูดถึงกันต่อว่า ซ่อมไม่คุ้มจริงไหม อ่าผมต้องบอกพี่อย่างนี้ว่า ถ้าพี่ซื้อรถมือสองไปคันนึง ผมอยากให้ลูกค้าหรือพี่ทุกท่านนะครับ ไปซื้อรถจากที่ได้ เต็นท์ที่ได้มาตรฐานเป็นเต็นท์ใหญ่ที่ได้มาตรฐาน ข้อดีของเต็นท์พวกนี้คือ พวกนี้จะมีประกันซ่อมศูนย์มาให้พี่นะครับ ไม่นับถึงรถปีใหม่นะครับ ถ้าพี่มีกำลังทรัพย์ถึงรถปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะครับ พี่สามารถซื้อรถที่มีประกันซ่อมศูนย์อยู่แล้ว สาม ปีแสนโลได้ แต่บางบุคคลนะครับ กำลังทรัพย์เขาไม่ถึง เขาถึงประมาณรถปี สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้ หรือ สิบสาม สิบสี่ แล้วแต่ พวกนี้นะครับ ถ้าเต็นท์ใหญ่เขาจะมีประกันซ่อมศูนย์ สอง ปี สองหมื่น โลให้นะครับ เช่นสมมุตินะครับ คนแรกนาย A นาย A ซื้อรถจากผมนะครับ โดยที่ผมราชพฤกษ์พิคาของเรานะครับ มีการรับประกัน สอง ปี สองหมื่น โลให้นะครับ นาย A เอารถกับผมไป อ่ะ กับนาย B นาย B ซื้อรถกับที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ที่รถเขามีไม่เยอะมากนะครับ อ่ะ สภาพรถก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ขับไปครับ สองคนนี้นะครับ ใช้รถไปประมาณหนึ่งปีกว่าเท่ากันนะครับ เลขไมล์ที่ใช้ไปประมาณหนึ่งหมื่นกิโลเหมือนกัน อยู่ดีนาย A รถมีปัญหา เช่นอยู่ดีเพลาบิดรถมีปัญหาเพลาขับมีปัญหานาย E ยกนาย A ยกยกสูหาสายโทรหาผม ผมบอกเลยว่า อ๋อรถพี่มีปัญหาเหรอ โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมดีลให้นะครับ ว่าพี่จะเข้าศูนย์ไหน จบ ซ่อมฟรี แต่นาย B นาย B ยกหูโทรมา เซลบอกว่า อ๋อ พี่ขอโทษนะครับ ว่าทางเราไม่มีการรับประกันนะครับ แล้วยังไงพี่ พี่ทำอะไรไม่ได้เพราะพี่ซื้อมันแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ต้องซ่อมเอง แต่ผมไม่ได้หมายความว่ารถเต็นท์อื่นเต็นท์เล็กเต็นท์อื่นจะรถไม่ดีนะครับ เต็นท์เล็กรถดีๆก็มีนะครับ แต่เพียงแค่ว่า ตัวเลือกรถที่มีให้ลูกค้าเลือกจะน้อย บางที่มีประมาณ สิบถึงยี่สิบ คัน แต่ถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่อย่างที่ผมนะครับ ราชพฤกษ์พิคาของเรามีรถให้ลูกค้าเลือกกว่า หนึ่งร้อย คัน เพราะฉะนั้นตัวเลือกลูกค้าจะได้เยอะกว่า อ่ะ และที่เขาถามว่ารถมือหนึ่งดีกว่ารถมือสองจริงไหมรถมือสองไม่ดี ในที่นี้ผมก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นความคิดของรถมือหนึ่งใช่ครับรถมือหนึ่งดีอยู่แล้วครับผมเพราะมันเป็นรถป้ายแดงพี่ขับคนแรก พี่ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรยังไงมีประกันซ่อมศูนย์สามปีแสนโล จริงครับมือหนึ่งจริง แต่ถ้ามองกลับกันข้อดีของมือสองคืออะไรรู้ไหมครับผมจะบอกงี้เลยว่า สมมุติพี่ไปพี่กับเงินแปดแสนพี่ไปซื้อป้ายแดง พี่จะได้เป็นประมาณอัลติสนะครับแต่ถ้าพี่เอาเงินแปดแสนตัวนั้นไปซื้อรถมือสอง พี่จะได้ถึงเป็นแคมรี่หรือไม่จะเป็นฟอร์จูเนอร์ได้เลยเพราะว่ารถมือสองราคาค่อนข้างถูกกว่ารถป้ายแดง ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบรนด์หลักตลาดนะครับแบรนด์ที่คนนิยมเล่นกัน โตโยต้า ฮอนด้า อี ศูนย์ นะครับรถมือหนึ่งมือสองนะครับราคาห่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนอกจากสามแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์หลักสามแบรนด์นี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ราคาห่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นการที่พี่ซื้อรถมือหนึ่งนะครับผมอยากให้พี่ซื้อรถที่เป็นแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดนะครับเพราะว่าอนาคตเวลาพี่ทำการซื้อขายพี่จะได้ไม่เข้าเนื้อนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ต่างๆที่ลูกค้าชอบมีประเด็นนะครับ ดอกเบี้ยแพงจริงไหมดอกเบี้ยมือสองแพงซื้อไปซ่อมไม่จบ ซื้อมือหนึ่งคุ้มกว่า ทุกอย่างมีคำตอบนะครับ อยู่ที่ว่าพี่จะมุมมองฝั่งไหน ถ้าพี่อคติรถมือสองพี่ก็จะมองว่ารถมือหนึ่งดีอยู่แล้ว แต่ถ้าพี่อคติรถมือหนึ่งรถมือหนึ่งพี่จะมองรถมือสองนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่ารถมือสองนะครับ จะมีกลุ่มคนบางประเภทนะครับ ที่เขาไม่ต้องการใช้เงินออกรถเลย โดยเฉพาะที่นี่นะครับราชพฤกษ์ของเรานะครับทำให้ลูกค้าได้นะครับ เดือนนี้ทำไปแล้วสี่สิบกว่าคัน ไม่ใช้เงินออกรถเลยสักบาทหนึ่ง ไม่ใช้เงินจอง ไม่ใช้เงินจัดโอนทุกอย่าง ออกรถศูนย์บาท ไม่ต้องกำเงินมาเลยดีกว่า ออกรถภายใน เร็วสุดที่ทำได้รู้สึกว่าจะเป็น ครึ่งชั่วโมง ออกรถแล้ว มาดูรถเทไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ใช้เงินเลยทำได้จริง มือสองทำได้จริงครับผมบอกเลย รถมือสองนะครับ รถเป็นรถที่มีออเดอร์อยู่แล้ว พร้อมขาย พี่ได้คันนี้นะครับ พี่ทำสัญญาเสร็จปุ๊บพี่ขับได้เลย แต่รถมือหนึ่งนะครับ บางคันบางรุ่นที่เป็นที่นิยม เช่นน้องผมไปซื้อ Civic ตัว อี เอช อี วี ที่มาใหม่มากำลังมาใหม่ รถมาเดือนมิถุนายนนะครับ ไม่มีรถนะครับ ตอนนี้ต้องรออย่างเดียว แต่รถมือสองแม่งกูครับจะได้คันไหนจิ้มเลย ขับได้เลย ข้อดีข้อรถมือสองต่างกันเยอะครับ ใช่ ในที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การที่ผมตอบคำถามพี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่สนใจนะครับ พี่สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับ นี่ก่อนจากกันไปนะครับ อยากให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ที่ผมจะมารีวิวรถนะครับ หรือจะมาตอบคำถามประเภทแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผมอธิบายผิดตรงไหนนะครับ ก็ลูกค้าสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เหมือนกันนะครับงั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ